กิจเฉพาะที่ 3 การห้ามเลือดโดยใช้สายรัดห้ามเลือดในชุดปฐมพยาบาลประจำกาย กรณีไม่มีการปะทะ เงื่อนไข ผู้ป่วยเจ็บขาท่อนล่างขาด รู้สึกตัวดี เป็นการห้ามเลือดโดยวิธีอื่น แล้วเลือดยังไม่หยุดไหล มาตรฐาน นักเรียนนายสิบอธิบาย และปฏิบัติการประเมินเบื้องต้นต่อผู้ป่วยเจ็บได้ถูกต้องตามขั้นตอนทันเวลาที่กำหนดภายในระยะเวลา 2 นาที ขั้นตอนที่ 1 ประเมินความปลอดภัย
ประเมินความปลอดภัย ประเมินการไหลเวียนกลับของโลหิต 1 2 3 4 5 การไหลเวียนกลับของโลหิตปกติ สำรวจบาดแผล
ขั้นตอนที่ 2 ค้นหาบาดแผลบริเวณแขนขา และประเมินภาวะการไหลของเลือด
ค้นหาบาดแผล พบบาดแผลบริเวณท่อนขาด้านล่าง
ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบสายยางรัดห้ามเลือดโดยการยืดสายยางรัดออกให้มากที่สุด
ตรวจสอบสายยางและห้ามเลือด 2 3
ขั้นตอนที่ 4 ใช้สายยางรัดห้ามเลือดเหนือบาดแผลประมาณ 1 ฝ่ามือ ต้องมีผ้าหรือสิ่งอ่อนนุ่มรองผิวหนังบริเวณเหนือบาดแผล รัดอย่างน้อย 2 รอบ หรือจนกว่าเลือดจะหยุดไหล
มีสิ่งอ่อนนุ่มเป็นกางเกง พบบาดแผลบริเวณท่อนขาด้านล่าง ยืดสายยางให้สุด มัด2รอบ
ขั้นตอนที่ 5 ถ้าเลือดไม่หยุดไหล ให้ใช้สายยางรัดเส้นที่ 2 รัดเพิ่ม เหนือสายยางรัดห้ามเลือดอันแรกประมาณ 1 ฝ่ามือ
เลือดไม่หยุดไหลใช้สายยางและห้ามเลือดเส้นที่2ห่างจากเส้นแรก1ฝ่ามือ
ขั้นตอนที่ 6 เขียนตัวทีที่หน้าผากผู้เจ็บที่ใช้สายยางรัดห้ามเลือดหรือในบริเวณที่เจ้าหน้าที่แพทย์สามารถมองเห็นได้ง่ายและห้ามคลายรัด สายห้ามเลือดจนกว่าเจ้าหน้าที่ ที่สายแพทย์ถึง
เขียนสัญลักษณ์ตัวทีบนหน้าผาก พร้อมวันเวลาและวันที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่แพทย์สามารถมองเห็นได้ชัด รีบนำส่งโรงพยาบาล เรียบร้อย